การแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นความห่วงใยที่รัฐบาลนะคะอยากต้องการให้ประชาชนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอยางตลาด ที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วนะคะว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างฝายชะลอน้ำซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฝายชะลอน้ำค่ะที่อยากจะให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอำเภอยางตลาด เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2562 ซึ่งเกิดภัยแล้งในพื้นที่ 4 ตำบล ประกอบด้วยตำบลเวอร์ ตำบลเขาพระนอน ตำบลนาเชือก และตำบลคลองขาม ซึ่งภัยดังกล่าวถือเป็นภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สิน และพื้นที่ทางการเกษตร อีกทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ยังเป็นหนึ่งใน 22 จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ง และเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 ก็ได้เริ่มการแก้ไขปัญหาในระยะที่ 1 กิจกรรมรวมพลังจิตอาสาต้านภัยแล้ง การประสานความร่วมมือการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน นำร่องในพื้นที่บ้านคำเจริญหมู่ 10 ตำบลเวอร์ อำเภอยางตลาด โดยระดมอุปกรณ์ทั้งเครื่องจักรกล รถบรรทุกน้ำ เข้าไปให้การช่วยเหลือ ที่มีทั้งการขุดลอกหนองน้ำเดิมก็คือห้วยก้านเหลือง เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณการรับน้ำ การสร้างแหล่งน้ำใหม่เพื่อเก็บกักน้ำ ขุดคลองไส้ไก่ ขุดหลุมในคลอง หรือหลุมขนมครก ขุดเจาะเป่าล้างบ่อบาดาล แจกจ่ายน้ำ และสร้างฝายชะลอน้ำ นายชัยธวัฒน์ เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า หลังจากที่ได้นำร่องในระยะแรก ก็ได้ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์แล้ว ในระยะที่ 2 และที่ 3 มีการดำเนินการในพื้นที่ที่เหลืออีก 3 ตำบล ก็คือตำบลเขาพระนอน ตำบลนาเชือก และตำบลคลองขาม โดยมีทั้งการขุดลอกหนองน้ำเดิม การขุดหลุมในคลอง หรือหลุมขนมครก ขุดเจาะเป่าล้างบ่อบาดาล เชื่อมหนองน้ำด้วยการขุดคลองไส้ไก่ พร้อมทั้งแจกจ่ายน้ำและสร้างฝายชะลอน้ำ ซึ่งก็จะสามารถทำให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี ประชาชนทั้ง 27 หมู่บ้านใน 4 ตำบลของอำเภอยางตลาดได้รับประโยชน์
ตรงนี้คือโครงการในระยะที่2นะครับในเรื่องของจิตอาสาแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับ หลักการก็คือก็จะขุดลอกนะฮะ ขุดลอกไอ้ลำห้วยไซเนี่ยนะฮะแล้วก็พอขุดเสร็จปุ๊บนะฮะขุดลอกให้มันสะดวกน้ำไหลผ่านสะดวกขึ้นขึ้นพร้อมทั้งตามเส้นทางเนี่ยนะฮะไอ้ของห้วยไซเนี่ยก็จะขุดเป็นหลุมขุดหลุมในคลองอีกทีเนี่ยขุดหลุมในห้วยนะฮะแล้วก็จะทำฝายแบบที่ทำอยู่เนี่ยเป็นระยะระยะนะฮะเนี่ยมันจะสามารถที่จะ สร้างความยั่งยืนได้อย่างแน่นอนเลยคือมันจะมีน้ำกักเก็บไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี
ภารกิจจิตอาสาต้านภัยแล้ง การประสานความร่วมมือการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง และฝนทิ้งช่วง สามารถปลูกพืชทดแทนเพื่อเพิ่มรายได้ ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้ใช้แน่นอนครับ เพราะว่า หลังจากนี้ไปผมก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่บอกชาวบ้านว่าหลังจากทำพืชเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ให้ทำ มาปลูกข้าวโพดปลูกอะไรครับปลูกพืชข้าวโพดถั่วเขียวอะไรครับ จะได้เป็นรายได้เสริมครับ ปลูกพืช
ซาบซึ้งใน พระมหาธิคุณของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับที่ท่านทรง โปรด เมตตาประสบนิกรนะครับในการแก้ไขภัยแล้งในครั้งนี้ครับผมขอพระองค์ทรงมีอายุยืนนาน
การแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยพลังจิตอาสา อย่างได้ต่อยอดการใช้ประโยชน์จากฝายชะลอน้ำโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แปลงไปสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือนและระดับชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ตามรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ซึ่งจะช่วยสร้างอาชีพและแหล่งอาหารแก่คนในชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างฝายชะลอน้ำซึ่งจะได้ช่วยในการชะลอน้ำในฤดูน้ำหลาก ไม่ให้น้ำกัดเซาะตลิ่ง หรือแม้แต่การปรับพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่แล้ง ให้กลายเป็นโคกหนองนาโมเดลและนี่แหละค่ะก็คือส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์สุวรรณศรีอาภรณ์อาทิตย์เทศธรรมถ่ายภาพชนพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงานค่ะ